สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้ะแม่หนุ่ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าพ่อเลาเฮ็ดหยังกิน คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อาวัดเดวัดเด
บุ้ยคือนั่งขาขึ้นห้างคือคุณนายแท้
เออคุณนายโรงแรม
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกิน
โอ้ยทำมาหากินนี่แหละเฮ็ดอาหารเช้า
คืออะไรได้หยังกิน
คือต้มปลากา
เอาปลากาคือปลาจังไดให้เบิ่งแหน่มาพี่น้อง
เขาเรียกเอ่อบางคนก็เรียกปลาอีเติบปลากระเติบ
ฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ปลายังเกาะ
ปลากระเติบนี่ปลากระเติบ
ไหนให้ดูหน่อย
แต่มันตัวเล็กนี่นี่นี่เนี่ย
อ๋อนี่เหรอปลากาปลากระเติบ
ไม่ไม่เล็กหรอกมันตัวเทาๆ
ได้มาแต่ใส
ว่ามันติดรอบเว้ย
มันติดรอบอืม
แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปพยายามเลย
คือไม่พยายาม
คาอยู่
ยังบ่มีผู้พาไปบ่
มันไม่เอิมไม่ว่าจะไปอยู่
เราต้มปลาป่นพี่น้อง
กินข้าวแล้วพุ่นละจะพาไปไหมล่ะ
ต้มปลาป่นปลากา
ไปจะข่าว
ต้มปลากาป่นอาหารเช้านี้ส่วนทางนี้ก็คือเห็ดตะไคร้แม่อสมอเพิ่นบ่หัวซ่าเห็ดแม่หนุ่ยเลยสิมาย่างไว้เหลียเสียดายเนาะพี่น้องส่วนอันนี้ก็คือผักต้มแม่หนุ่ยต้มมาแล้วบักพริกเอากระเตรียมไว้ทะจี้ไว้ทะป่นปลาเนาะพี่น้องอาหารเช้านี้ต้มปลาแล้วก็สิมาย่างเห็ดตะไคร้พี่น้องพี่น้องจ๋าอ่ามื้อนี้ยังทันอยู่เด้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้โปรเหมาเหมาเพิ่นสอง
มาไม่ที่สามบ่
แมนเบิดวันที่สาม
โอ้มันวันที่สาม
สอง สองสองงานสี่วันโปรเหมาเหมาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วหลังจากมื้ออื่นพี่น้องก็สิซื้อบ่สามารถซื้อได้แล้วหรือว่า
ปิดรายการ
ผู้ใดบ่มีมีงบหน่อยก็คือเราก็มีโปรสองวันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไลฟ์สดกลุ่มปิดอะไรเออฮะ
สี่วัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
สี่วันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าโปรเหมาเพิ่น
ซ้ำเลขออกมาหันนะพี่น้อง
อืมสามารถยังซื้อทันอยู่มื้อนี้วันที่มื้อนี้มื้อสุดท้ายพี่น้องผู้ใดงบหน่อยก็ร้อยสี่สิบเก้าบาทเบิ่งวันที่สี่ที่ห้าไปก่อน
นัวนัวนัว
รอรอปิ้งเห็ดสุกแล้วล่ะพ่อโป้งได้ปิ้งเห็ดตะไคร้เอาฟืนออก
พริกแซ่บ พริก พริกพริกก่อนตัว
ข้างเตาพุ่นสุกแล้วจีพริกเอาฟืนออกก่อนตัวนี่เราก็สิจีพริกอาจารย์นักดนตรีก็มาลืมตึมต่ำแล้วหลังจากเพิ่นได้อาหารสิงโตไป
เอามาเอาใส่ละ
เอาเราสิจีพริกกับพี่น้อง
ตีพริกก่อนตีให้ ตีให้มันสวย
คือบ่เอาลงโลดคือมาข้างยามใดมันสิอันนี้
ปอปอปอ
มันบ่สุกง่ายเด้มันสูง เล็กเอาขีบลงตารางแล้วเล็กขีบขีบเอา
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวเมนุ่ยผ้ายางไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีก่อนตามอีพอแล้วจีพริกแล้ว กินข้าวแล้วก็ทำงานตัวพี่น้อง จานเปียกแล้วสโลกองแล้วพี่น้องเอา แม่นสวิงกับกะมังผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่พระเจ้าสิไปใส่ ปุ่น มาริมตึมต่ำแล้วจานเปียก ได้ได้กินก้อยแล้วมีแห้งคักพุ่น สัตว์บึมบั่มบึมบั่มอยู่ แม่หนุ่ยสิปิ้งเห็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งเห็ดตะไคร้ ดอกเบอร์เรอบาร่า เปียเบิดเราบ่ เราบ่หัวซ่าเอา เราบ่หัวซ่าเห็ดเราเอาอยู่แต่เราบ่หัวซ่าเห็ด โอ้โอ้จับแห้งกับอะไร บ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้อง
ทานเบิดไปบ่ทานใส่อีก
เบิดแล้ว
โอ้
โอ้ยหอม หอมแล้วหอมแล้ว
ใส่ปลาให้แน่
ฮะ
ใส่ปลามาใส่นี่
ปิ้งเห็ดตะครู่ เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ เห็ดแม่อสม ตอนนี้พ่อทางคุณ ตำปกปกแล้ว เอาเลยบ่
หืม
เอาเลยบ่
เอาหยัง
ตำเลยบ่
เออก็ตำไว้ตัวตำตัว
เอาหนูสิแกะให้ได้จังไดหนูทายอยู่ อืมนี่ตำเราบอกให้แม่หนุ่ยแกะปลาให้ แม่หนุ่ยแล้วว่าสิทายได้จังสิแกะได้จังไดแม่หนุ่ยทายอันนี้อยู่แป๊บหนึ่งพี่น้อง
เอาเขาเป็น
เอาพี่น้องเดี๋ยวแม่หนุ่ยแกะปลาให้พ่อก่อนจะข้าวนี่ ป่นปลากาเหมือนนี่ แล้วตำบักพริกถาแล้วนี่ ใส่ละคือบ่เห็นพริกพอ
บ้า พิษตั้งหมาดหนึ่งเนาะพุ่น
ทางพุ่นกับพุ่น ย่างเห็ดตะไคร้ มามาแกะเนื้อปลาให้พอก่อน
ย่างกินกับข้าวรส
หื
ย่างกินกับข้าวรส
โอ้ยห่อนเว้ย
มันก็ซีน้ำปลาใส่
กินกระเบงกินตัวของเพิ่นเนาะ
กลางเนี่ย
ใส่บักเขือบ่ คือป่นแต่ปลาบ่
บ่บ่บ่ บ่บ่ ใส่ดอก พอแล้วขอเทะ
เฮ็ดหยัง
ลวกอันนี้ก่อน
ว่าคือหลายผักแท้
ไม่สิ ลวกกับบ่ได้ลวกเบิดนะ
กินมื้อรุ่นก็ได้ดอก
บ่ลวกหน่อยๆ
เราสิไปลวกหมักป่องแป้งอีกแล้วพี่น้อง แม่หนุ่ยต้มผักมาบักหลายหนึ่งแล้วก็ยังบ่พอใจอยู่ ไปเฮ็ดแนวใหม่อีกแล้ว ถ้าว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดได้จนได้เด้เนี่ย ซอยกันเฮ็ดคนละไม้ละมือล่ะพี่น้อง เวลากินก็กินนำกันเนาะ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วยังแต่รอบบ่ายรอบเที่ยง โอ้ยปลาตัวน้อยแกะยากพี่น้อง มันน้อยแห้งสุด เอาพี่น้องเอาตำแล้ว แม่หนุ่ยแกะเนื้อปลาให้แล้วนี่
โอ้บักอย่างหลายเลย
ตำตำ ฮะ
บักอย่างหลายเลย
บ่หลายดอก เดี๋ยวมาปรุงพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องมามามากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
ข่อยไม่อยาก ข่อยไม่อยากหนีออกไปกิน
ป่นปลาลวกผัก สวัสดียายปวงตีนเปิม
สวัสดีค่ะ
มาอย่างแต่
เอามาหวมพักเขา
ใส่แนวกิน
ก็เรียกของมาหวมน้ำแหนมสองอันครับตัวดินทุบกันถุงหนึ่ง
<laughs> เอาถั่วดินมากินกับข้าว
จ้า
โอ้ยโผดเนาะ
เห็นเห็นเห็นนี่พอแล้วกินดี
อืม มา
ข้างหมอเฮ็ดนี่อย่างนั้น
เออ
เราสิลวกผัก
ลวกผักแล้วค่อยต้ม
เจ้
อืม
พักกันไหนขึ้นลวกแล้วนี่เด้
ก็มีต้ม
เราอยากกินหมักป่องแป้ง
ไปกินมาพองแป้งมาพองแป้ง
มักป้องเป็นเขายำมันหน่วยดิบได้แห่งมันเด้อ
อ่าอันนี้
มันขิว
ปิ้งเฮ็ดตะไคร้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ทันตื่นอยู่ อืม
บายพุ่นละบายกลัวพุ่นละ
ส่วนคนดังกับพุ่น เอาลงไปสางลงไปพอเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสกอนคลิปหน้าว่ากันใหม่
เอามีเข่าไปให้
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ